ไฟไหม้หรือเปล่าเจ๊ตุ้ยอย่าอย่าเลยเดี๋ยวขึ้นหลุด
หาเรื่องอะหาเรื่อง
ไกลไหม
อ้าวมันหลุดเดี๋ยวมันก็กลับบ้านไง
โอ้โห
ไม่รู้บ้านใครเนี่ยพี่นั่นเรื่องใหญ่เลยมึง
อยู่ไหนละอยู่ไหนละ
โอ้โหบินสูง
นี่คือมันบินเองเหรอ
อันนี้ผมเอานิ้วนิ้วแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเฉยๆ
อย่างนี้ถ้าติดเครื่อง
ปีกปีกแล้วมันจมไหมตอนนี้
ไม่จมตอนนี้ปกติ
คือคือมันรักษาระดับ
แต่ไม่ไม่ที่มันเอียงนี่คือจอนะ
เฮ้ยไกลไปเปล่า
ไม่ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรผมก็ตีกลับบ้านอ่ะ
มองไม่เห็น
วิ่งกลับบ้านหรือดีกลับบ้านกูจะเก็บของวิ่งกลับบ้าน
Return home มันมีหลายประเภทนะ คืนนี้เราไม่ต้องลงเองเลยปะเราสับปุ๊บมัน
ฝั่งซ้าย
อ๋อนู่นเนี่ย
ลงเองเลยปะ
อ๋อไม่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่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 
ยังไม่จริงๆมันทำได้นะทำ auto landing ได้แต่ว่า ยังไม่เคยเล่น ไม่เคยเสี่ยง
อันนี้กล่องของที่ร้านพี่เลยป่ะ
ก็ APM ธรรมดาทั่วไป
ว้ายลืมจับเวลา
เอ๊ะในไว้มีมีเครื่องไว้มีมีเครื่อง
ตุ้ยเมื่อกี้ผมขึ้นตอนกี่โมงอะ
มีสักสองนาที
ได้นะ
แต่แต่ใช้ไม่ค่อยได้ผมว่ามันมันมันก็ยังเหินอยู่หรือเราตั้งไม่ถูกก็ไม่รู้
อ๋อก็เนี่ยมันคือการจะจะ
เนี่ยถนน
ครับ
ของ
ห้องนี้เอา multi ดีกว่า
แก่ไปแล้ว
จะได้ดูได้นานๆ อันนี้มันดูแป๊บแวบเดียว
อ๋อของ
คนไหนนะเมื่อกี้บอกจะดูห้องใครนะห้องน้ำอะไร
เออคนนี้
พี่ดีพี่ดีจะดูห้องน้ำ
คนไหนไหน
คนอยู่เบื้องหลัง
เอะอะเข้า
คนนี้เหรอ
แอบแอบแล้ว
ของเปียกตลอด
พี่ไม่ดูห้องน้ำผมดูห้องสาว
แก
สวยเลยนะ
อืมสวยสวยสวยมุมนี้
อัด
ดูหน่อยดิไม่เคยเห็น
เออใจเย็นนะฮะเพราะว่าไม่เพราะว่าผมกลัวมันจะโกทูใจหน้า
ไม่ได้ละต้องไปเอานกจากตู้
นี่ถ้าว่าทำนะรับรองนาซาเรียกผมไปทันที
ตอนนี้ผมเร่งเครื่องอยู่ประมาณสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้ลานปูนเนี่ย
เอ๊ะนี่มันตรงไหนตัวนี้ ดูด้านหลังเหรอ
นี่นี่นี่อยู่ข้างหลัง
ข้างหลังมีนู่นน่ะไอ้ไอ้เครื่องบิน
นี่นี่มองไปไปลำนู้นมาแล้วนึกว่านกบินอยู่
อากาศ
ลงครับจากซ้ายไปขวาครับ ซ้ายไปขวาครับอ่าลงมาตามแล้วท็อปสูงไว้ก่อนก็ได้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ไม่ได้ดูลำเลยนะเนี่ย ดูจออย่างเดียวเลยอะ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
ถ้าเขาต้องอิงหมดลง
อินเวิร์ดลงนี่ก็กล้องไปตั้งแต่ลงเลย
อิงหมดลง
นะเจ๋งนะ
ตอนนั้นจะเจ๋งต้องอิงหมดลง
ถูกใจ
ดีใจ
หลังจากที่ หลังจากที่กล้องก็กระแทกมาแล้ว
แตกไปแล้ว
เอาเอาถ่ายรูปเร็ววอลเปเปอร์ฮะหน้าใครก็ชอบกันนี่วอลเปเปอร์